คือพี่เล่าให้ฟังอย่างนี้ คือจริงๆคำว่า pharm อ่ะมันคือ pharmaceutical มันหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นเภสัชภัณฑ์
ฟาร์มา
ทีนี้ปุ๊บคำว่า sci เนี่ยมันคือคำว่า science science ก็คือเหมือนกับเราเอาหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาจับเช่นสมมติถ้าเราอยากจะทำครีม
อือฮึ
มันก็ต้องแบบมีการผ่านใส่สารสกัดใช้เทคโนโลยีอะไรว่าไป Pharm-Sci เนาะต้องบอกว่าคำเนี้ยมันตีความได้หลายแบบ แต่ถ้าสมมติเราอยู่ในคณะเภสัชคำว่า Pharm-Sci มันจะตีความว่ามันคือคณะเภสัชที่เป็นสายโรงงาน
อืม ใช่
หรือว่าสาย ceutic อะไรแบบเนี้ย Pharm-Sci อ่ะพี่ว่าเหมือนมันเป็นแค่หัวข้ออะมันคือ
อ๋อ เป็น topic
ใช่ มันคือ topic ว่ามันคือ
โอเค
Pharm-Sci
อือฮึต่อ
หรือมันอาจจะเอาไปตั้งเป็นชื่อสาขาก็ได้
อ๋อ get ละ get ละโอเคโอเค
ใช่ ถ้าเราเรียนเภสัชนะ ต่อให้จะเป็นสายโรงพยาบาลหรือว่าสายโรงงานอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะได้เรียนวิชาของ Pharm-Sci ทั้งหมดเพราะว่า Pharm-Sci มันคือหัวข้อไง
อ๋อใช่ ใช
ถาม่ว่า เฮ้ย มันมีแบบอะไรบ้างที่อยู่ใน Pharm-Sci ใช่ป่ะ มันก็จะมีแบบเป็นวิชา เช่น คิว ซี ก็คือการตรวจสอบคุณภาพยา อันนั้นก็เป็นวิชาของ
ครับ
Pharm-Sci หรือ ceutic ที่พี่พูดเมื่อกี้มันก็แบบเป็นวิชาการทำยา
อือฮึอือฮึ
อย่างเงี้ยมันก็อยู่ใน topic ของ Pharm-Sci
ครับผม